ปราบร้ายคุณหนูเจ้าพยศ บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ห้ามมิให้คัดลอก ดัดแปลง แก้ไข ส่วนหนึ่งส่วนใดโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่หนึ่ง เด็กสาวรวบผมเป็นหางม้า ผูกโบสีขาว สวมชุดนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย กำลังวิ่งลงบันได พี่มดขา เสียงแหลมหวานดังมาก่อนตัวเสมอ มนตรายิ้มเอ็นดูมองน้องสาว ที่กำลังโตเป็นสาวสะพรั่ง วิ่งแบบนี้ประเดี๋ยวก็หกเขมรตีลังกาแข้งขาหักกันพอดี มินก็วิ่งแบบนี้ทุกวันไม่เห็นจะเป็นอะไร จ้า แต่ระวังไว้หน่อยก็ดี ค่ะ หล่อนลากเสียงยาวยิ้มเจ้าเล่ห์ ไม่ต้องมาทำหน้าแบบนี้เลย ว่าแต่เช้านี้มีอะไรกินคะ เมื่อวานบ่นอยากกินข้าวต้มทะเลไม่ใช่เหรอ พี่เลยให้น้าเกดไปซื้อของที่ตลาดแต่เช้า มาทำข้าวต้มให้เรากิน ชื่อของบุคคลที่สามทำให้คนฟังมีสีหน้าเหมือนจะขย้อนของในท้อง ทั้งๆที่ปากสวยยังไม่ได้กินอะไรสักคำ เป็นอะไร ทำไมทำหน้าแบบนั้น แค่ได้ยินชื่อก็ไม่อยากกินข้าวแล้วค่ะ นักเกตก็อยู่สวนของแกไม่ได้มายุ่มย่ามอะไรเรือนใหญ่ แต่มินไม่ชอบแล้วยิ่งเกลียดลูกของมันด้วย ยายมินอย่าทำกิริยาแบบนั้นผู้ดีเขาไม่ทำกัน มนตราดุโต้งๆหล่อนจึงคลายสีหน้า รีบกินข้าวเถอะ เดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ค่ะ มินตราบวรพิพัฒน์สาธรบุตรสาวคนเล็กของคุณไมตรี ผู้ถือครองอสังหาริมทรัพย์ เป็นอันดับสามของประเทศ มินตราเป็นลูกหลง ห่างจากพี่สาวอย่างมนตราถึงยี่สิบปี มนตราเกิดจากภรรยาคนแรก ส่วนมินตราเกิดจากภรรยาคนที่สอง ซึ่งหลังคลอดก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา มินตราจึงถูกเลี้ยงดูอย่างไข่ในหิน และเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยสำหรับคุณไมตรีเสมอมา ลืมอะไรไหม มนตราท้วงน้องสาวให้หล่อนสำรวจข้าวของ ไม่ค่ะ งั้นก็ไป วันนี้ให้พัดเขาไปด้วยนะ ติดรถไปลงปากซอย อีทำไมต้องให้มันไปด้วยล่ะคะ มนตราตวัดตามองน้องสาว ยายมิ้น มิ้นเกลียดมัน เป็นตายร้ายดีก็ไม่มีทางให้มันขึ้นมานั่งเทียบมิ้น มนตราทอดถอนหายใจกับความหยิ่งยโสของน้องสาว ไม่เป็นไรค่ะคุณมด พัดให้ลุงผลแกถีบจักรยานไปส่งปากซอยก็ได้ค่ะ ปิยพัฒน์สวมเสื้อช็อปของคณะวิศวกรรมศาสตร์สะพายกระเป๋าเป้สีดำสวมเสื้อยืดด้านในกับกางเกงยีนสีซีดรองเท้าผ้าใบสีขาวดูเก่าจนไม่เห็นสีเดิม ดีแกไปให้พ้นพ้นหน้าฉันเลยรังเกียจ ยายมิ้น คราวนี้มนตราดุเสียงดังแต่มินตราก็ไม่สนใจ เดี๋ยวฉันไปส่งเองขืนรอรถเมล์ได้สายกันพอดี มินตราหันขวับมองพี่สาวอย่างไม่พอใจหล่อนกระทืบเท้า พี่จะไปส่งพัดเพราะเราไม่ยอมให้พัดเขาติดรถไปด้วย มินตราหายใจแรงๆ แล้วแต่พี่มดเถอะค่ะอยากลำบากเพราะไอ้ลูกคนใช้ก็เชิญ คล้อยหลังมินตราไปปิยพัฒน์ก็ลอบถอนหายใจมนตราส่งยิ้มให้คนตรงหน้า อย่าถือสาน้องเลยนะพัด ไม่เป็นไรค่ะคุณมดพัดชินละ ไปกันเถอะเดี๋ยวจะสายมีเรียนกี่โมงล่ะ เก้าโมงครึ่งค่ะ ทางไปมหาวิทยาลัยของพัดรถไม่น่าติด มนตราเดินนำปิยพัฒน์ไปที่โรงรถ จริงๆคุณมดส่งพัดแค่ปากซอยก็พอนะคะ ไปส่งที่มหาลัยนั่นแหละฉันว่าจะไปทำธุระแถวนั้นด้วย ปิยพัฒน์มองคนอายุมากกว่าแล้วพยักหน้า ปีสุดท้ายแล้วใช่ไหมพัด ใช่ค่ะเทอมหน้าก็ฝึกงาน ดีจบแล้วจะได้มาช่วยพี่กับคุณพ่อบริหารบริษัท ปิยพัฒน์ไม่คาดคิดว่ามนตราจะพูดเรื่องนี้ พ่อเองก็แก่ลงทุกวันสานต่องานจากคุณปู่มาตั้งแต่ท่านอายุสิบแปดจนตอนนี้หกสิบแล้วยังไม่ได้หยุดพี่อยากให้คุณพ่อพักถ้าพัดเรียนจบแล้วมาช่วยพี่นะ ครั้นเห็นปิยพัฒน์นิ่งเงียบสีหน้าดูลำบากใจมนตราจึงขมวดคิ้วแล้วเอ่ยถาม ทำไมมีแพลนแล้วเหรอว่าจบแล้วจะไปไหน คือว่าพัดตั้งใจจะทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นค่ะ ไปเป็นลูกน้องเขาทำไมอยู่ที่นี่แหละ เอ็ม ที Group ก็เหมือนบริษัทของพัด ไม่เหมือนหรอกค่ะไม่ใช่เลยต่างหาก แค่คุณท่านกับคุณมดเมตตาพัดกับแม่ก็เป็นพระคุณมากแล้วชาตินี้ไม่รู้เราสองคนจะชดใช้หมดหรือเปล่า พูดอะไรแบบนั้นนาเกตก็เป็นภรรยาของคุณพ่อคนหนึ่งเหมือนกัน ประโยคนี้เปรียบเสมือนมีดที่แทงตัดขั้วหัวใจของปิยพัฒน์ก็มิปานเพราะมารดาลงเอยด้วยการเป็นเมียลับๆของคุณท่านยายคุณหนูนั่นถึงได้ตั้งท่ารังเกียจไม่เลิก ถึงแม้ไม่ได้ออกหน้าออกตาก็เถอะ ปิยพัฒน์ไม่พูดอะไรต่อจากนั้นเพราะกำลังจมอยู่ในความคิดของตัวเองจวบจนถึงมหาวิทยาลัยนั่นแหละมนตราถึงได้ยินเสียงคนร่างโปร่งอีกครั้ง ขอบคุณนะคะพี่มด ไม่เป็นไรตั้งใจเรียนล่ะ ค่ะ ปิยพัฒน์ไหว้ลามนตราและเดินไปที่ตึกวิศวกรรมจนกระทั่งลับสายตา ปิยพัฒน์ล้วงกระเป๋าหยิบธนบัตรยื่นให้กับวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยแล้วเดินเข้าบ้าน สวัสดีค่ะลุงผล เออไหว้พระเถอะลูก ลุงผลกำลังนั่งอยู่ที่ริมรั้วประตูอย่างเคยเป็นภาพชินตา คุณหนูยังไม่กลับเหรอลุง ใช่เห็นว่าวันนี้มีซ้อมเต้นนะแต่น่าจะไกลถึงบ้านแล้วล่ะ ปิยพัฒน์ถามไปส่งๆไม่ได้สนใจอะไรกับคำตอบคนร่างโปร่งกระชับเป้แล้วปลีกตัวไปยังบ้านพักของตนเอง เบื้องหน้าคือผู้หญิงที่ปิยพัฒน์รักที่สุดในโลก แม่จ๋า ปิยพัฒน์กอดเกษราด้านหลังแถมยังฟัดหอมท่านเสียหลายฟอด โอ้ยพอแล้วพัดน้ำลายเปรอะแก้มแม่หมดแล้ว เกษราพูดกลั้วหัวเราะเพราะลูกสาวตัวดีทำงอน มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวคะ รอลูกกลับบ้านนั่นแหละ ไม่เห็นต้องรอเลยแม่ดึกแล้วเดี๋ยวน้ำค้างจะไม่สบายเข้าห้องเถอะค่ะ จ้า ปิยพัฒน์เดินไปส่งมารดาที่ห้องหอมแก้มและห่มผ้าให้ท่าน นอนหลับฝันดีนะคะแม่ พูดเหมือนแม่เป็นเด็กๆโธ่แม่ จ้าฝันดีพัดเองก็ไปนอนได้แล้ว ท่านพูดและหลับตาลงปิยพัฒน์ปิดไฟแล้วเดินออกจากห้อง ย้อนกลับไปเมื่อเจ็ดปีก่อนเกษราเป็นเพียงแม่ค้าขายขนมไทยอยู่ที่ตลาดนัด ทุกวันหล่อนจะต้องตื่นตอนตีสามเพื่อทำขนมไปขายในตลาดและลูกค้าที่มักจะเป็นรายแรกคือผู้ดีในชุดสูทแสนเนียบอย่างไมตรี แม้ชายชราจะอายุล่วงเลยเข้าจนขั้นคุณตาแต่ก็ยังดูหล่อและ smart ไม่ต่างจากคนหนุ่ม รับขนมชั้นกับขนมต้มครับ ไมตรีพูดพร้อมรอยยิ้มเฉกเช่นทุกวัน วันนี้ไม่มีขนมต้มค่ะแต่มีขนมใส่ไส้คุณท่านจะรับไหมคะ รับครับ เกษราหยิบขนมใส่ถุงกระดาษแล้วยื่นให้ไมตรี ขนมแม่เกดหอมและอร่อยกว่าร้านไหนๆที่ผมเคยกินมาเลย เกษราหน้าแดงไม่กล้าสบตาคนตรงหน้าอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆมีหรือที่จะไม่รู้ว่าชายสูงวัยตรงหน้าคิดเช่นไรกับตนเอง แต่เพราะเกษราไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือยหล่อนเป็นแม่ม่ายผัวติดคุกและยังมีลูกสาวที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อหล่อนจึงต้องเพิกเฉยทำเหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรต่อไมตรีทั้งที่ความจริงหล่อนหวั่นไหวทุกครั้งที่ได้พบหน้า ขอบคุณค่ะคุณท่าน ผมบอกแม่เกตกี่หนว่าอย่าเรียกคุณท่านเรียกผมว่าคุณตรีเฉยๆก็พอ เกษราสายหน้า ไม่ดีหรอกค่ะ ไม่ดีอย่างไร เกษราไม่ตอบหล่อนก้มหน้าไม่ยอมเงยจนไมตรีต้องยื่นมือไปแตะหลังมือหล่อนเกษราสะดุ้งชักมือเก็บแทบไม่ทัน ลืมตังทอนผมหรือเปล่า ไมตรีพูดด้วยรอยยิ้มแม้อันที่จริงเรื่องที่ต้องการพูดไม่ใช่ที่ปากเอ่ย ขอประทานโทษค่ะนี่ค่ะเงินทอน ผมไปทำงานก่อนนะไว้วันพรุ่งนี้จะมาอุดหนุนใหม่ เกษราแค่พยักหน้าไมตรีจึงถอยทับเดินกลับขึ้นรถไป รุ่งเช้าไมตรีมาที่แผงขนมอย่างเคยแต่กลับไม่พบเกษราถามไถ่จากแม่ค้าข้างเคียงก็ไม่ได้ความวันที่สองเขาก็มาเหมือนเคยแต่แผงก็ยังปิดจึงให้คนไปสืบด้วยความเป็นห่วงไมตรีไปถึงบ้านของเกษราที่ดูเหมือนจะเป็นเพิงเล็กๆมากกว่าบ้านด้วยซ้ำแม่เกต ไมตรีเรียกชื่อคนที่เขาคิดถึง คุณท่าน เกษราตกใจเบิกตากว้าง มาทำอะไรที่นี่คะ ฉันไม่เห็นแม่เกตที่แผงขายขนมก็เลยมาตามที่บ้านแม่เกตเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมไม่ไปขายขนม เกษรามีสีหน้าหนักอกหนักใจ มีอะไรที่ฉันพอช่วยได้ไหม ยังไม่ทันขาดคำเสียงแหลมก็ตะโกนดังจนไมตรีเองยังตกใจ นี่ผัวแกเองหรือนางเกต ไม่ใช่ค่ะเจ๊ เจ๊ที่เกษราว่าเป็นผู้หญิงผิวขาวจัดหน้าหมวย ผมหยิกมีไฝที่ปากยืนเท้าเอวมองไมตรีหัวจดเท้า คงจะไม่ใช่นั่นแหละแต่งตัวดีขนาดนี้เอ๊ะหรือแกขายตัวแล้วนี่ลูกค้าแก ไม่ใช่ ไมตรีแทรกขึ้นเสียงเข้มดวงตาดูดุจนเจ๊ไฝรู้สึกกลัว เจ๊คือว่าฉัน นี่แกถ้าไม่มีเงินมาจ่ายค่าที่ขายของค่าบ้านก็ออกไปซะคนอื่นเขาจะได้มาเช่าต่อ ฉันขอเวลาอีกสามวันนะจ๊ะฉันจะรีบหาเงินมาให้พอดีเมื่อวานฉันป่วยเลยไม่ได้ไปขายขนม นั่นมันเรื่องของแกไม่ใช่เรื่องของฉันเอาเงินค่าเช่ามาอย่าให้ฉันมาเสียเที่ยว เกษรากำลังจะอ้าปากอ้อนวอนเจ๊ไฝอีกรอบแต่ทว่า เท่าไหร่ เจ๊ไฝมองไมตรีแล้วยิ้ม จะจ่ายให้นางเกตเหรอสองหมื่น ไมตรีล้วงกระเป๋าสตางค์หนังอย่างดีออกจากเสื้อ ผมมีแค่หมื่นเดียวเอาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้จะให้คนเอาไปให้อีกหนึ่งหมื่น เจ๊ไฝรีบตะครุบ อย่าเบี้ยวนะโว้ย ผมไม่เคยเบี้ยวใคร เจ๊ไฝยิ้มร่าเดินหอมเงินออกไปจากบ้าน คุณท่านไม่เห็นต้องช่วยดิฉันเลยแต่ดิฉันจะรีบหาเงินมาใช้คุณท่านให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่ต้องหรอก คะ แม่เกดชดใช้ฉันโดยการไปดูแลฉันที่บ้านดีกว่า คะ จากเหตุการณ์นี้ทำให้ปิยพัฒน์และมารดาต้องเข้ามาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ในชีวิตไม่เคยคิดมาก่อน เกษราถูกแนะนำให้ทุกคนในบ้านรู้ว่าคือเมียใหม่ แต่มินตราไม่ยอมรับและหาทางกลั่นแกล้งเกษราจนถึงขั้นตกบันได คุณไมตรีโกรธจัดจึงสั่งขังบุตรสาวคนเล็กไว้ในห้องถึงสามวัน ถ้ามีมันต้องไม่มีมิ้น มินตราประกาศกร้าว ขีดเป็นขีดตายกับผู้เป็นบิดา คุณไมตรีลำบากใจ เกษราจึงเสนอว่าให้หล่อนอยู่ที่เรือนคนใช้กับลูกก็ได้ มินตราจะได้สบายใจ ไม่ต้องพบหน้าหล่อนกับลูกบ่อยๆ คราแรกไมตรีไม่ยอม แต่เพราะมินตราร้ายกาจขึ้นทุกวัน เกษราจึงต้องย้ายจากเรือนหลังใหญ่ มาอยู่ที่เรือนคนใช้ จวบจนทุกวันนี้แต่เกษราก็ได้รับความเคารพจากเด็กในบ้าน เพราะถือเป็นเมียคุณท่านเหมือนกัน นาฬิกาที่หัวโต๊ะบอกเวลาเกือบสี่ทุ่ม ปิยพัฒน์ยังคงนั่งทำโครงงานไม่หยุด เสียงรถดังให้ได้ยินไกลๆ ปิยพัฒน์เลิกคิ้ว แต่ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งได้ยินเสียงฝีเท้าที่วิ่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จึงเปิดประตูออกไปดู เอาลุงผลยังไม่นอนอีกเหรอ กำลังจะไปอาบน้ำนอนนี่แหละ ปิยพัฒน์เลิกคิ้วสงสัย ก็คุณหนูเพิ่งกลับนะสิ ไอชาติกำลังเก็บรถอยู่ ประเดี๋ยวก็คงตามมา ลุงไปอาบน้ำก่อนนะ ง่วงจะแย่ จ้า ปิยพัฒน์หันกลับไปมองนาฬิกาอีกครั้งแล้วยักไหล่ ทะเลถลายเด็กใจแตก ร่างโปร่งปิดประตูและตั้งใจทำงานของตนต่อไป จนเวลาล่วงมาเกือบตีสอง แต่อยู่ๆเสียงเอตโรด้านนอกก็ดังขึ้น ลุงผลกับเจ้าชาติวิ่งออกจากห้องพร้อมกับปิยพัฒน์ มีอะไรเหรอลุง คุณหนูบอกว่าก๊อกน้ำไม่ไหล เมื่อกี้โทรมาให้ไปซ่อม ลุงผลตอบทั้งๆที่ยังปิดตาเช่นเดียวกับไอ้เจ้าชาติ ยายคุณหนูยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย แกว่าอะไรนะ ลุงผลกับเจ้าชาติไปนอนเถอะ เดี๋ยวพัดไปทำเอง แม้ในใจจะไม่อยากไปเหยียบห้องของยายคุณหนูนั่นก็เถอะ แต่เห็นคนแก่อย่างลุงผลที่เพิ่งจะเข้านอนไม่กี่ชั่วโมง ต้องทรมานซ่อมก๊อกน้ำกลางดึก ก็อดสงสารไม่ได้ ส่วนเจ้าชาติก็ไปนอนเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง พรุ่งนี้แกต้องขับรถให้คุณมดไปสนามบินตอนเจ็ดโมงไม่ใช่เหรอ ใช่ ฝากด้วยนะไอ้พัด อืม ปิยพัฒน์ถือเครื่องมือเข้าในเรือนใหญ่ ที่ตอนนี้มืดสนิทจนแทบไม่เห็นทาง ไฟฉายเป็นสิ่งที่ช่วยให้ร่างโปร่งไปถึงที่หมาย ห้องยายคุณหนูอยู่ชั้นสอง ห้องสุดท้าย และเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดในบ้าน ปิยพัฒน์ไม่อยากเคาะด้วยซ้ำ ไร้เสียงตอบรับ ช่างซ่อมจำเป็นจึงเปิดประตูเข้าไป ไอ้พัด ภาพที่ปิยพัฒน์เห็น คือยายคุณหนูกำลังนุ่งผ้าขนหนูสีขาวกระโจมอก อวดเนินนมและเรียวขาสวยอยู่ แกเข้ามาทำไม ก็เข้ามาซ่อมก๊อก แล้วลุงผลล่ะ ให้นอนพักผ่อน ก๊อกตัวไหนล่ะที่จะให้ซ่อม ปิยพัฒน์ไม่สนใจมินตราที่กำลังยืนหน้างอคอหักเป็นปลาทูนึ่ง ให้ชาติมาทำก็ได้ แกไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ แกออกไปจากห้องของฉันเลย รังเกียจ ฉันไม่ได้เรียกยังเสนอหน้ามาอีก ก็ไม่ได้อยากมาเท่าไหร่หรอก แต่เพราะสงสารคนแก่ที่ต้องแหกขี้ตาตื่นมาซ่อมก๊อกน้ำให้คุณหนูผู้ดี นี่ไอ้พัด แกกล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ พูดกับคุณหนูต้องใช้ความกล้าอะไรด้วยเหรอ ไอ้พัด คอยดู ฉันจะฟ้องคุณพ่อ ฟ้องเรื่องอะไรไม่ทราบฮะ แล้วดู ดูแต่งตัวแบบนี้ แถมโทรเรียกให้ไอ้ชาติมาซ่อมก๊อกน้ำให้ อย่าบอกนะว่าอยากมีผัวเป็นคนขับรถนะ ซีกหน้าด้านซ้ายของปิยพัฒน์ชาไปทั้งแถบ ไอ้ปากหมา ไอ้ลูกคนใช้ ไอ้พวกคนชั้นต่ำ ความคิดต่ำๆ มินตรารู้สึกสะใจอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็คงแค่เสี้ยววินาที เพราะตอนนี้ปิยพัฒน์กำลังมองมาที่หล่อนด้วยสายตาดุกร้าว เยี่ยงเสือร้ายที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อ มินตราถอยเท้าออกห่างช้าๆ ส่วนปิยพัฒน์ก็เดินเข้าหาทีละนิด ออกไปนะ คิดว่าทำแบบนี้แล้วฉันจะยอมง่ายๆเหรอ เรื่องของแกสิ ออกไป ปิยพัฒน์สยะยิ้ม เลียริมฝีปาก มองเรือนกายแสนสวยด้วยสายตาประหลาด จนมินตราต้องกระชับผ้าขนหนูผืนเล็กที่ไหล่ แกจะทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอก แต่แค่อยากจะบอกให้รู้ว่า อย่าคิดว่าฉันจะยอมคนอย่างเธอ ปิยพัฒน์จับไหล่เล็กไว้มั่น แล้วกดหล่อนชิดกำแพง ร่างสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร สามารถกักขังร่างเล็กจ้อย ให้อยู่ภายใต้แขนทั้งสองได้ จมูกโด่งคลอเคลียไปตามแก้มใส มินตราสะดุ้ง พยายามผลักร่างสูงออกห่าง แต่ปิยพัฒน์เหมือนกำแพงมนุษย์ เพราะเธอไม่ขยับแม้แต่น้อย ไอ้พัฒน์ ถ้าพูดอีกคำเดียว ฉันจะปิดปากเธอ ด้วยวิธีของฉัน คนอย่างมินตราไม่กลัวคำขู่ของไอ้ลูกคนใช้หรอก หญิงสาวเชิดหน้าสูง ปลายจมูกรั้นแสดงถึงความดื้อรั้นในตัว ไอ้คนชั้นต่ำ ออกไปให้พ้น ปิยพัฒน์สยะยิ้มอีกรอบ มือเรียวบีบคางมนไว้มั่น ก่อนก้มลงขยี้จูบบนปากเล็กสีชมพู มินตราดิ้นขลุกขลัก ทั้งผลักทั้งข่วนเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แต่ปิยพัฒน์กลับตักตวงรสหวานที่ซ่านซวง จนคุณหนูจอมพยศอย่างหล่อน แข้งขาอ่อนระทวยลงกับพื้น เป็นไงล่ะ รถคนชั้นต่ำอย่างฉัน มันพอให้เธอกระสันได้ไหม เสียงเย้ยหยันนั่นยิ่งทำให้คุณหนูมินตราโกรธ หล่อนลุกขึ้นพร้อมง้างแขนจนสุด ลองตบสิ แต่บอกไว้เลยว่าเธอไม่รอดแน่ ฉันไม่ใช่คนอื่นที่จะมารองมือรองตีนคนอย่างเธอ ปิยพัฒน์หยิบกล่องอุปกรณ์แล้วเดินออกจากห้อง ทิ้งให้มินตรายืนตัวสั่นด้วยความโกรธ ฉันเกลียดแก ไอ้พัด ไอ้คนชั้นต่ำ คอยดู ฉันจะทำให้แกอยู่ที่นี่ไม่เป็นสุข